สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาถักนะคะ ดอกพองนะคะ แบบจัมโบ้เลยนะคะ จะเป็นดอกใหญ่ตามรูปในคลิปเลยนะคะ วันนี้ก็อุปกรณ์ไม่มีอะไรเลยนะคะ ก็วันนี้สุจะใช้เข็มทองนะคะ ด้านเบอร์4นะคะ หรือใครจะใช้ด้านเบอร์3ก็ได้นะคะ ไม่ได้แตกต่างกันเยอะนะ แล้วก็จะเป็นไหมนะคะ ละมุนนะคะ ตรงนี้จะเป็นละมุน20นะคะ เดี๋ยวสุใช้ตัวนี้นี่เราจะต้องทบ2เส้นนะคะ แต่ถ้าใครใช้ตัวเส้นใหญ่แบบนี้นะคะ เป็นคอตตอนนะคะ ถ้าเป็นแบบตัวนี้เนาะ ขอให้ใช้เส้นเดียวนะคะ ไม่ต้องทบเส้นนะ เพราะว่าความต่างของเส้นนะคะ มันก็ค่อนข้างจะเยอะนะคะ นี่เนาะ อันถ้าใครใช้ละมุน20 หรือว่าไหมเส้นเล็กเนี่ยนะคะ ก็ให้ทบ2เส้นได้เนาะ แต่ถ้าเป็นพวกสีพลายพวกนี้ค่ะ เราก็ใช้เส้นเดียวพอนะคะ อันเดี๋ยวสุจะถักด้วยละมุน20เนาะ แล้วก็ใช้2เส้นทบเลยนะคะ คลิปสั้นๆนะคะ วันนี้ไปกันเร็วๆเนาะ ง่ายค่ะ ตัวนี้เบสิกมาก เคยถักให้ดูแล้วนะคะ น่าจะเป็นช่วงคลิปแรกๆเลยนะคะ ตัวนี้นะ แต่ว่าตัวนั้นจะเป็นดอกเล็กนิดนึงนะคะ โอเค เริ่มจะเป็นเส้นมาม่าแล้วค่ะ โอเคนะคะ ก็จะทบ2เส้นแบบนี้นะคะ นี่นะ ทีนี้ก็ก้นหอยนะคะ โอ้ย เสียงฟ้านะคะ ฝนวันนี้ตกหนักมาก ใช้ด้านเบอร์4หรือว่าเบอร์3ก็ได้นะคะ ถ้าเบอร์3นี่งานก็จะแน่นสวยขึ้นอีกนิดนึง เดี๋ยวเราใช้ฝั่งเบอร์3ก็ได้เนาะ ลองดูนะคะ ให้ถัก X นะคะ ในก้นหอยทั้งหมด 15 X นะคะ ตัวนี้สุจะไม่นับนะคะ ก็คือเริ่ม นับตั้งแต่ตัวนี้นะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย 1แบบนี้นะคะ 2 3นะคะ 4 ชัดไหมเอ่ย นี่นะคะ 5ให้ติดทั้งสองเส้นนะคะ 6 7 8 9นะคะ แล้วก็ 10 11 12 13 14 15นะคะ ทั้งหมดได้15เนาะ ทีนี้ก็ดึงนิดนึงค่ะ แล้วก็รูด รูดแล้วก็ติดกันอย่างนี้นะคะ แล้วก็ มาขึ้นตรงต่อได้เลย นี่นะคะ วิธีการต่อ ก็คือ ในช่องแรกเลยนะคะ ใน X ช่องแรกเลย เกี่ยวไหมนะคะ แล้วก็ถัก C แบบนี้นะคะ ทีนี้ก็ขึ้นโซ่4นะคะ 1 2 3 4 <coughs> นี่นะ ไม่รู้ชัดหรือเปล่า นี่นะคะ ทีนี้เราก็พันหัวเข็ม2ครั้งนะคะ 1 2 แล้วก็ลงในช่องแรกเลยค่ะ เกี่ยวไหม นี่นะคะ แล้วก็อีกทีหนึ่ง ไม่ดึงทั้งหมดนะคะ ให้เว้นเอาไว้แบบนี้นะ เหมือนเดิมเลยค่ะ 2 พันหัวเข็ม2ครั้งลงในช่องเดิมเหมือนเดิมนะคะ ดึงขึ้น ฟัก1แล้วก็2นะคะ เราก็จะได้เป็นแบบนี้ ทีนี้ก็จะตักสุดจะใช้ทั้งหมด 4F ตัวนี้นะคะ แล้วก็ เขียว2ครั้ง ทีนี้ลงอีกช่องหนึ่งนะคะ เฮกตัดในช่องถัดไปเลยนะคะ อีก2เหมือนกัน นี่นะคะ แล้วก็พันหัวเข็ม2ครั้ง ลงในช่องเดิม นี่นะ นี่นะคะ เราใช้ทั้งหมด4นะคะ ทีนี้เราก็รวบ อย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ถักโซ่4 2 3 4นะคะ แล้วก็ลงในช่องถัดไปอย่างนี้เลย นี่นะคะ เราก็จะได้พวงที่1แล้วนะคะ ตอนนี้นะ ใครจะใส่5ก็ได้นะคะ แล้วแต่นะ ถ้าอยากจะได้พวงใหญ่ๆ เราก็ต้องเพิ่มตัว F เข้าไปนะคะ มันก็จะได้แบบนี้นะคะ ทีนี้กลีบถัดไปทั้งหมดเราจะได้5กลีบนะคะ 2 3 4 มืดไหมไม่รู้มืดหรือเปล่าคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ พันหัวเข็ม2ครั้ง แล้วก็ลงในช่อง ถัดไป เขียว1นะคะ เขียว2ก็จะได้แบบนี้2ครั้งลงยังอยู่ในช่องเดิมนะคะ2ครั้งก็จะเหลือแบบนี้ ทีนี้เขียว2เลื่อนช่องนะคะ ตัดมาอีกช่องหนึ่ง อีกทีหนึ่งค่ะ ในช่องเดิม นี่ค่ะ ได้สีแล้วก็ รวบเลยค่ะ ดึง นี่นะคะ ก็สีเหมือนเดิม ลงในช่องถัดไปนะคะ โอเค ก็จะได้พวงที่2นะคะ กลีบที่2แล้วนะ ก็จะได้ขึ้นเป็นแบบนี้แล้วนะคะ ทีนี้ถัดไปเลย ถ้าทุกคนทำ เหมือนกันแล้วก็ตรงนะคะ เดี๋ยวมันก็จะพอดีเป๊ะนะคะ 1 2 3 4ค่ะ พันหัวเข็ม2ครั้ง อุ้ยผิด ทำแบบนี้นะคะให้ได้ทั้งหมด5กลีบเลยนะ3แล้วนะคะ ใน 4F เนี่ยเราจะใช้ x 2ช่องนะคะ ง่ายๆเลย นี่นะ แล้วก็รวบนะคะ 2 3 4นะคะ โซ่4นะ แล้วก็ลงในช่องถัดไปเลย ไม่รู้ว่าเร็วไปหรือเปล่านะคะ สำหรับคนดูไม่ทันเนาะ อุ๊ย นี่นะคะ นี่ก็พองที่3แล้วนะคะ ก็เหลืออีก2นะคะ 2 3 4 1 2ทีนี้เราเลื่อน x แล้วนะคะ อีกช่องหนึ่งแล้วนะ ได้ครบ4แล้วนะคะ ก็ รวบเลย ถ้าของใคร4แล้วมันยังไม่ค่อยพองนะคะ ให้เพิ่มเป็น5ได้เลยนะคะ ก็ให้ x ช่องหนึ่งเป็น2ช่องหนึ่งเป็น3ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ หรือใครจะเพิ่มเป็น6เลยก็ได้นะคะ ถ้าใครชอบแบบพองเยอะๆก็ต้องเพิ่ม x เข้าไปเยอะๆนะคะ 4เดี๋ยวเราก็มาจัดอีกทีนึงเนาะ กลีบสุดท้ายละ 1 2 3 4นะคะ หมุน 2ฝนตกนะคะ เสียงดังมาก ขนาดว่าอยู่ในห้องยังได้ยินนะคะ มันสุไม่ได้ใช้ไมโครโฟนนะ มันก็เลยเสียงจะดังนิดนึงนะคะ 3ละ 4นะคะ ทีนี้ก็รวบเลย ก็1 2 3 4ค่ะ แล้วก็ลงเลยนะคะ นี่ค่ะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยเราก็ ตัดได้เลย ตัดเผื่อไว้ดึงนิดนึงนะคะ อย่าตัดสั้นเกินเนาะ ทีนี้ก็ดึงตรงนี้นะคะ ให้แน่นเข้ามาอีกนะคะ ถ้าดึงกับมือไม่มาก็ให้ใช้พวกครีมอะไรช่วยก็ได้นะคะ ให้เขาแน่นอีกนิดนึงนะ ทีนี้เราก็มาจัดตัวพองเขานะคะ ให้เขาสวย นี่นะคะ แล้วก็ตรงนี้เราต้องเก็บ งานนะ ถ้าใครใช้เข็มก็ได้นะคะ ในการเก็บ มันจะได้เรียบนิดนึงนะ ถ้าเราใช้ตัว ก็แทงเข้ามาอย่างนี้นะคะ ก็ดึงเลย ก็จะแน่นนิดนึงนะคะ อันก็ ขยับเข็มนิดนึง เพราะว่ามันสองเส้นนะ โอเคค่ะ เรียบร้อยเราก็ตัดได้เลยค่ะ นี่ค่ะ แค่นี้เราก็จะได้ดอกพองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ 1 ดอกนะ ก็จัดเขานิดนึงนะคะ ให้แหลมๆสวยๆหน่อย ทีนี้ถ้าใครมีมุกซีกแบบนี้นะคะ ก็สามารถนำมาใช้กาวติดได้เลยนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะ ถ้าใครมีมุกกลมนะคะ แบบมีรูอะนะ ก็สามารถเย็บได้ค่ะ แต่ส่วนแนะนำไม่ใช้มุกซีกนะคะ เพราะว่าจะสวยกว่านะ นี่ แค่นี้เองค่ะ ดอกพองเราก็จะได้ดอกพองสวยๆนะคะ ถักง่ายนะคะ ตัวนี้นะ ขายดีนะคะ ราคาก็ค่อนข้างจะดีเลยนะคะ เรื่องราคาถ้าใครอยากทราบทักแชทมานะคะ เดี๋ยวสุจะแจ้งให้นะว่าสุขายอยู่ที่ดอกละเท่าไหร่นะคะ มันแล้วแต่ขนาดด้วยนะคะ ว่าดอกละเท่าไหร่นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ดอกพองจัมโบ้นิดนึงนะคะ ก็ใหญ่นิดนึงเนาะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้สุก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาใหม่นะคะ แล้วก็ที่ยังอยู่ด้วยกันตลอดมานะคะก็ฝากเป็นกำลังใจให้สุด้วยนะคะ ถึงนานๆจะมาทีก็จะพยายามหาคลิปดีๆมาให้นะคะ สุจะเน้นเฉพาะตัวที่ว่าขายได้จริงนะคะ เป็นงานที่แบบ เราทำได้ขายได้นะคะ เพื่อที่จะได้เป็นรายได้อีกทางหนึ่งนะคะ ช่วงนี้เนาะเศรษฐกิจค่อนข้างย่ำแย่ต้องหาอะไรเสริมกันนะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ สุก็ต้องฝากไว้เท่านี้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับทุกการรับชมเลยค่ะ สวัสดีค่ะ